วัสดีวันนี้อยู่กันในเกมเตะฟุตบอลนะ เรามาเล่นกันลองเล่นกันเลย นี่ผมก็เล่นไว้ตั้งนานแล้ว แต่แต่ว่า อยากอัดอะ เข้าเกมแล้ว อืม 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 โอเค มาเล่นดีกว่า นี่ ออกมาจาก อะไรก็ไม่รู้ ออกมาจากรูหนู เหมือนรูหนูเลยข้างใน แต่ว่า ไม่รู้ว่าเราจะชนะหรือเปล่า โอเค โอเค นี่ นี่ ไม่ให้อะ เอ๊ะ เอ๊ะเพื่อนแย่ง เอา นี่เอ๊ะเอ๊ะเพื่อน เอ๊ะ เพื่อน เอ๊ะขอบคุณ เพื่ <laughs> อนส่งผิด อ่ะ เย่ นี่ เออเข้าไปแล้ว นี่ใครเตะเข้าไม่รู้ไม่รู้จักสักคนเลย นี่ปัดปัดมือนิดหน่อย ชึบ นี่ เข้าเลย โอเค เล่นกันต่อ เอ๊ะ เอ๊ะ เพื่อน เออเออ อ้าวออกเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เพื่อน นี่ ไปแล้ว ส่ง นี่ คนนี้รู้จัก ชึบ ส่ง ส่งให้คนรู้จักด้วย โอ้ยไม่เข้า เขาป้องกันได้ นี่ ยิงเลย อ้าว ยิงผิดอีกแล้ว นี่ ส่ง เย้ เข้าเลย สองศูนย์ อ่า นี่ คนนี้ก็ไม่รู้จัก อืม นี่ นี่ โอเค เอ้ย เอ้ย รับไม่ได้ เอา เอาเพื่อน นี่ คนนี้แย่งเก่ง อ้าว ฉันแย่งมาแล้ว เออ นี่ เอา ทำไมเขาได้ เอา เราส่งผิดอ่ะ เราส่งผิด นี่ เอา เอ๊ะ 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 เดี๋ยวนี้ โอ้ย เอ๊ะ นี่ โอ้ เอ๊ะ เฮ้ย เรายังรับได้ ฝั่งเรายังรับได้นี่ ชึบ ชึบ นี่ ส่ง อ้าว ครึ่งเวลา อ๋อ ครึ่งเวลา นี่ ชึบ อ้าว เพื่อนโดนแย่งอ่ะ เอ้ย ไม่มีใครรับได้เลย เอ๊ะ โอ๊ะ เอ๊ะ อ้าว อ้าวเพื่อน เพื่อนเป็นคนเตะออกไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ เราต้องเป็นคน เมื่อกี้ เราต้องเป็นคน เออ นี่ มงด้วย ชึบ นี่ ชงเลย ชึบ ชึบ ส่งมา วิ่ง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  โอเค เย้ เข้าแล้วสามศูนย์ อ๋อ ดูเราข้ามเตะไม่เข้าเลย แปลว่าเราเก่ง โอ้โห กะว่าจะส่งให้คนรู้จัก คนที่เรารู้จัก นี่ เย่ โอเค นี่คนรู้จักส่งให้เข้า นี่ คนรู้จักยิงเข้า อ๋อเมสซี่ นี่ ชึบ ยิงเข้าไปแล้ว อ๋อ นี่เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอ้าวอ้าว เดี๋ยวทำอะไรทำไมเป็นอย่างนั้น เหมือนเขาขาเป๋เลย นี่ อ่ะฮะเขาจะยิงแล้ว เอ้ย ชนเพื่อนเลย นี่ นี่ ส่ง ส่ง คนรู้จักอยู่ตรงนี้ ส่ง ส่งให้คนรู้จัก แล้วเขาก็วิ่งไป นี่ คนรู้จักยิงเข้าอีกแล้ว เมสซี่ ห้า ห้าประตูต่อศูนย์ อ๋อ เราเก่งขึ้นเลย นี่ ยิงเข้าแบบง่ายดาย เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ เอ้ย เฮ้ย เขาแย่งอ่ะ เอา เฮ้ย เฮ้ย นี่ อย่าแย่ง เอ๊ะ เอา แย่งอีกแล้ว โดนแย่งอีกแล้ว นี่ นี่ ส่ง นี่ คนรู้จักวิ่งไป นี่ ชืบ นี่ ส่งไป อ้าว หมดเวลาแล้วเหรอ เวลา โอ้ หมดเวลาไปแล้ว โอ้โห ฝั่งเรายิงไปเยอะเลย โอ้ โอเค เราก็เล่นไปตามหนึ่งแล้วนะ โอเค งั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามด้วย วันนี้จะไปเตะบอลต่อก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า เย้